Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ พบกับศึกระหว่างวัย รุ่นเล็กว่ายังไง รุ่นใหญ่ไฟแรงเวอร์
ผมมัน ความไวอ่ะโชว์ความไวอ่ะคุณตอบมาเลยครับว่าเป็นใคร ถ้าคุณตอบถูกคุณคือคนที่เก่งที่สุดถ้าคุณตอบผิดผมบังคับให้คุณเต้นลีลานะเพราะแต่งมาแล้ว
คุณเลิศ
พร้อมนะ
และมาดูการเล่นเกมแบบเซียน ที่สังเวียนนี้มีแต่คนตั้งใจเล่นจริง ๆ นะ
ดีเลยดีต่อใจดีเหลือเกินดีกี่ดีปี ดีแต่พูดดีแต่ปากดีแต่พูดดีแต่ปาก อะไรวะ
ไม่รู้เป็นเพื่อนกันเปล่าวะไอ้ดาวมันเป็นอะไรดาวมันโกรธอะไรใคร
ไม่ใช่ซ้อมไว้ก่อนว่ามันเป็นไปได้ว่ามัน
ดีอะไรเริ่มไป
ไป นี่ไงดีแล้วดีนมดีนมดีแต่นมดีอกดีออกดีอกดีใจ
วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนี้ 6:20 น.แล้วเจอกัน